ระหว่างที่เราออกทะเล มุ่งหน้าไป เมืองซานโตโดมิงโกก็มีฉากคุยกันนะครับ พระเอกถามว่ารู้สึกอย่างไรบ้างกับที่เมืองหลวงอ่ะ บาบาร่าก็บอกว่า ฉัน รู้สึก มีพลังเพิ่มขึ้นนะ ดุกโจร ของมาดอนน่า มาดีน่าไม่เคยมองดูฉันเลย เพราะว่า ไม่เคยพาฉันไปที่เมืองเพราะว่า เขาเกลียด เสียงอึกกระทึก
You're a nice
ฉันไม่เคยพยายามบอกว่าการท่องเที่ยวครั้งนี้ นี่มัน เป็นการ เดทกับกัปตันนะ <laughs> อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่า ฉันได้ทำในสิ่งที่พึงพอใจ กับเสียงของคนและผู้คน และก็ ความสับสนของผู้คนในเมืองในท้องถนน ผมก็ดีใจที่ คุณรู้สึกดีขึ้นนะครับ นั่นก็เป็นสิ่งที่ ต้องขอขอบคุณกัปตันมากเลยนะ ฮิฮิ ฉันไม่สามารถคอยที่จะเห็นว่ามีอะไรรอเราอยู่ที่เมืองซานโตโดมิงโก นั้นเราไปที่นั่นกันเลย เกมเขาพัฒนาขึ้นครับมีฉากให้คุยกันปกติก็จะไม่เคยเจอแบบนี้นะครับ ครับเรามาถึงเมืองซานโตโดมิงโก ก็บาบาร่า ทำตาโตเลย เมื่อ ได้ขึ้นมาที่บนฝั่งของเมืองซานโตโดมิงโก ความตื่นเต้นนะครับ โอ้ นี่มีต้นไม้หลายๆอย่างเลยนะที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน รู้สึก ความสดชื่นของท้องทะเล สดใสมากเลย สำหรับฉัน ผมดีใจที่ได้ยินอย่างนั้นนะครับ เราไปที่ห้องในโรงแรมก่อนเลยครับ โอเคค่ะ ควรจะนำส่งล็อกแซนไปด้วยนะ ดู quest ครับ ไปที่โรงแรมเมืองซานโตโดมิงโก ยินดีต้อนรับครับ ซานโตโดมิงโก ดีใจที่พวกคุณ ได้มา พักที่นี่พร้อมกับ ทะเลเขียวมรกต ผมมาที่นี่พร้อมกับล็อกแซนจากลิสบอนนะครับ โอ้นำส่งมาจากตลาดเมืองลิสบอนเจ้าของ ลง ตลาดเลย นั่นมันเพื่อนของฉันนั่นเองไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาส่ง ของมาที่นี่หลายครั้งแล้วล่ะ แต่ว่า คุณมาจาก ข้างนอก เหมือนกับเพิ่งวิ่งเข้ามาหรือเปล่า <laughs> คุณก็ได้อธิบายวัตถุประสงค์ของการท่องเที่ยวให้กับเจ้าของโรงแรมฟัง ผมเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ และหวังว่าคุณจะได้พบ กับ หลายสิ่งหลายอย่างที่ดีงาม ที่จะลดความเจ็บปวดและเพิ่มพูนประสบการณ์ดีๆและกลายเป็น คนที่ดีขึ้นสำหรับการท่องเที่ยวครั้งนี้ ทำไม คุณไม่ ลองแวะพักดูที่แนวชายหาดดู แล้วก็ นั่งเล่น ทำตัวตามสบายภายใต้ดวงอาทิตย์ล่ะ ไม่มีอะไรมารบกวนคุณเลย นี่ดีกว่า ไม่มีอะไรดีกว่างั้นอีกแล้วจะได้ อาบแสงอันอบอุ่นของดวงอาทิตย์ขณะที่ฟังเสียงคลื่น <laughs> ถ้าคุณต้องการ จะนอนเล่น กับเรือของคุณที่แถวชายหาด คุณอาจจะต้องการ ฮัมม็อก น่าจะเป็น พัดหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แล้ว คุณต้องการจะยืมไหมอะยืมจากฉันไหมโอ้ มันโอเคใช่ไหมคะคุณ แน่นอน คุณจะสามารถ ทำมันได้เมื่อฉันกลับมา หลังจากส่งของ ล็อกแซนที่มีค่านี้ของฉันเรียบร้อยแล้วฮ่า แล้วก็เจ้าของก็เอาฮัม ล็อกออกมาจากมุมห้อง เอาละใช้เวลาของคุณแล้วนำมันกลับมาเมื่อคุณต้องการนะ
What are you here for?
ดู quest นะครับ
Bed or a meal?
ต้องมา ที่ ท่าเรือระหว่าง 10 ถึง 15 นาฬิกา ตอนนี้ 15 นาฬิกาเลยแล้ว <laughs> ก็ต้องใช้เวลาไปอีกวันหนึ่งนะครับ ครับพอได้เวลา ก็จะมีฉากคุยนะครับ เมื่อเรามาถึงตรงท่าเรือ กัปตันเราได้เวลา ไปทะเลกันแล้ว
Oh, you setting sail?
ก็ออกทะเลเลยนะ ออกทะเลเลย อยู่ที่ซันโตโดมิงโกในทะเล กัปตัน พระอาทิตย์ดูเหมือนเปล่งประกายรอบๆเลยดูสิ บาบาร่าก็ นั่งลงบน แฮมล็อก ยอดของแฮมล็อก แล้วก็ วางแฮมล็อกใกล้ๆกับเธอ โอ้ มีฉากอย่างนี้ด้วย <laughs> พระอาทิตย์ ได้นอนพักผ่อนภายใต้ดวงอาทิตย์ฉันรู้สึก สิ่งที่กังวลและ ความบอบช้ำ มันก็มาลายหายไปเลยนะ ก็ เราก็กลับคืนมาด้วยพลังนะ แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันคิดว่ามันก็ ฟังดูดี ดูน่ารัก ถ้าฉันจะสามารถพบกับความจริงในชีวิต ถ้าฉันยัง พยายามทำมันต่อไป แน่นอน ผู้คน รู้ว่า ความสวยงามที่สุดเมื่อเขา ได้อยู่กับตัวเขาเอง เป็นตัวของเขาเอง ดังนั้น คุณก็ ท่องเที่ยวเพื่อค้นหาตัวตนของคุณ และคุณจะ ได้เริ่มต้นจะรู้ว่า อะไรเป็นสิ่งที่ ดี คุณก็พยายาม ให้กำลังใจฉันนะ ด้วยคำพูดเหล่านี้ แต่ฉันคิดว่า ขอบคุณยังไม่เพียงพอนะกัปตัน ณวิธีนั้นเรือก็ พบกับ ใครเนี่ย มารีนบาโทล่าเหรอ เป็นโจรสลัดนี่นะ ดูสิพวกเขากำลังมีความสุขอยู่ตรงเนี้ย ดวงอาทิตย์นี้ดูสวยงามจริงเลย ช่างสวยงามจริงๆ ที่นี่มีเพชรพลอยที่ซ่อนอยู่ในพื้นที่ ถ้าคุณมา เยี่ยมที่นี่ฉันก็แนะนำให้คุณ ลองดูนะ อะไรนะคะ ถ้าคุณแล่นเรือไปฝั่งตรงข้ามของเกาะจะได้พบกับ น้ำตกขนาดใหญ่ ถึงเขาว่ากันว่า ลงไปในน้ำตกนั่น สิ่งที่กังวลทั้งหลายก็จะหายไปหมดเลย และจิตใจก็จะสดชื่นแจ่มใส โอ้น้ำตกเหรอคะ ฉัน ไม่สามารถที่จะคอยแล้วล่ะ ถ้าคุณยังไม่เคยไปที่นั่นสักครั้ง ฉันหวังว่าคุณจะได้ ไปเจอวิวที่งดงามนะ กัปตันเรารีบไปที่นั่นกันเถอะ ฉันหวังว่าคุณจะพบช่วงเวลาที่ดีๆ ไปที่น้ำตกครับ
Let's get moving.
อยู่ไหน ถึงเป้าหมายแล้ว
Look around and keep a record?
กัปตัน ดูน้ำตกนั่นสิคะ นะไหนดูสิ โอ้ช่างสวยงามจริงๆน่ารักจังเลย มีสถานที่สวยงามมากมายในโลกนี้นะ เรือก็ทอดสมอลง ใกล้กับที่น้ำตก เอ๊ะนั่นอะไรเนี่ย อะไรเหรอ กัปตันเราพบบางสิ่งบางอย่าง ที่คล้ายๆหินแปลกๆอยู่ตรงนั้นนะคะ นั่นไม่ใช่หิน ธรรมดานะเนี่ยอย่างไรก็ตาม ยัง รู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นหินปกติ เลยคิดว่า มันอาจจะเป็น อ๋อเพชรพลอยที่มีค่ามากซ่อนอยู่ข้างในนะ จริงเหรอ ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเนี่ย เราควรกลับไปที่ซานโตโดมิงโกก่อน แล้ว เจ้าของ โรงแรมเขาต้องการแฮมล็อกของเขากลับคืน โอเคครับกลับไปที่โรงแรมที่เมืองซานโตโดมิงโก ครับมาถึงเมืองซานโตโดมิงโกก็ไปที่โรงแรมนะครับ เป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับการเดินทางครั้งนี้ โอ้เราเป็นช่วงเวลาที่มหัศจรรย์จริงๆขอบคุณ ที่คุณแนะนำนะคะ โอ้ฉันดีใจได้ยินอย่างนั้นนะ อย่างไรก็ตาม คุณรู้เรื่องเกี่ยวกับหินที่ดูเหมือนแตกต่างจากก้อนอื่นๆ แถวนั้นหรือเปล่าคะ ไหนลองดูสิ นี่อาจจะเป็น บางส่วนของ ออก เหรอคะ เพชรพลอยไม่ได้ปรากฏง่ายๆหรอกนะ คนทั่วไปเขาไม่ได้สังเกตความแตกต่างแต่ว่า คุณต้องมีความสามารถพิเศษที่จะ แยกแยะเพชรพลอยเหล่านี้ได้ มันเป็นเพชรพลอยจริงๆหรือเปล่าคะ เท่าที่ฉันคิดเธอมีธรรมชาติที่ดูเหมือนว่า เธอจะสามารถเป็น นัก ค้นคว้า หรือเป็นเจ้าของห้างเพชรพลอยได้นะ <laughs> ทำไมไม่ลองกลับไปถามเจ้าของตลาดดู เผื่อว่ามันเป็นของที่ หายากจริงๆมากัปตันเรารีบไปกันเถอะค่ะ
What are you here for? A bed or a meal?
นะเราไปที่ตลาดนะครับ ยินดีต้อนรับ คุณอยากได้อะไรครับ บาบาร่าก็บอกว่าพวกเรา ไม่ได้มาที่นี่เพื่อจะซื้อของนะแต่ว่ามีคำถามอยากจะถามคุณจะสามารถ ตรวจสอบดูไหมว่า ออกนี่มันเป็นยังไง โอ้ นี่มันเป็นโอปอลเจมสโตนเป็นก้อนหินเพชรพลอยชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็น ไม่สามารถพบเจอได้ง่ายๆนะครับ โอ้คุณมีสายตาดีเยี่ยมเลยที่ค้นพบมันได้ ซึ่งปกติต้องใช้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญสูงถึงจะสังเกตมัน ฉันจะสามารถซื้อมันได้ไหมครับจากคุณ โอ้ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันเจอสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ถ้าคุณสนใจเรื่องเกี่ยวกับเพชรพลอย คุณควรจะอยู่ที่นี่สักระยะหนึ่งนะครับ อ๋อ นะพ่อค้า เพชรพลอยที่มีชื่อเขาจะ แวะเวียนมาที่นี่ในไม่ช้านี้ บางทีถ้าคุณโชคดีคุณจะได้ถามแล้วก็เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างหรือสองอย่าง เกี่ยวกับเพชรพลอยจากเขา บาบาร่าดูเหมือนว่า เธอมีอะไรมากมายในใจ เหมือนเป็นโอกาสที่ดีเลยนะ โอ้ดีแล้วล่ะกลับมาอีกครั้งนะ ฮ่าฮ่าฮ่า กัปตัน กูรู้ไหมว่าฉันคิดอะไรอยู่ ฉัน ต้อง คอยที่นี่จนกระทั่ง พ่อค้าเพชรพลอยเข้ามา นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ฉันสนใจบางสิ่งบางอย่างซึ่ง ฉันไม่เคย ต้องการที่จะพลาดความรู้สึกเหล่านี้เลย อ้าว ได้โอกาสดีเลยครับ ขอบคุณสำหรับ ทำให้ฉันได้เจอโอกาสที่ดีและมีความสนุก กับ การผจญภัยที่งดงามน่ามหัศจรรย์ แล้วฉันก็เรียนรู้ที่จะรู้ว่าตัวเอง ฉันเป็นใคร และฉันหวังว่าจะพบคุณอีกครั้ง ใน ฐานะที่ เป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเก่า ในอนาคตฮิฮิ ดีเยี่ยมเลยและหวังว่า คุณจะพบหนทางที่ดีที่สุดนะครับ Quest ต่อเนื่องครับ quest ต่อไปจะปรากฏที่เมือง โทจิโร่ซึ่งอยู่ในทะเลแคริบเบียนแถวนี้นะครับ
<laughs> Maybe one day I'll be the greatest adventurer ever.
ก็จบ quest โอ้เรียบร้อย quest เคลียร์แล้ว